สวัสดีค่ะพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องพุงใหญ่นะคะ ต้องการให้พุงยุบหน้าท้องยุบ สูตรนี้ช่วยคุณได้ สูตรนี้ทำง่าย ทานง่ายแถมรสชาติอร่อยด้วยนะคะ ทานแล้วก็ชื่นใจค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
นำแตงกวานะคะ แตงกวานำมาสองลูกนะคะ เอาแตงกวานี่ชุบน้ำนะคะ หลังจากชุบน้ำแตงกวาเสร็จแล้วนำเกลือนะคะ เกลือป่นมาโรยที่เปลือกแตงกวานะคะ หลังจากนำเกลือป่นมาโรยที่เปลือกแตงกวาเสร็จแล้วเราขัดผิวแตงกวาด้วยเกลือค่ะ ทำไมถึงต้องขัดนะคะ เพราะว่าแตงกวานั้นบางทีมันมียาฆ่าแมลงนะคะ มีสิ่งสกปรกติดมานะคะ เราต้องขัดก่อนค่ะ การทำเครื่องดื่มสิ่งที่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือแตงกวาผิว หลังจากเราขัดผิวแตงกวาเสร็จแล้วต่อไป มะนาว เตรียมมะนาวมาเช่นกันนะคะ มะนาวเราก็ขัดผิวมะนาวด้วยเกลือเช่นกันค่ะ มะนาวนะคะ บางทีมันมีเศษดำๆพวกเพี้ยพวกไรเกาะ แล้วมะนาวก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นมะนาวซื้อ อ่า ที่สำคัญคือยาฆ่าแมลงที่ผิวนะคะ ถ้าเป็นมะนาวต้นที่บ้านเราก็ไม่มีปัญหาค่ะ ล้างน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าเป็นมะนาวซื้อแนะนำให้ขัดผิวแบบนี้นะคะ หลังจากขัดผิวมะนาวด้วยเกลือเสร็จแล้วนำไปล้างน้ำค่ะ มะนาวนะคะ หลังจากล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว มะนาวเราฝาน หัวท้ายไม่เอานะคะ หัวท้ายออก จากนั้นฝานเป็นชิ้นบางๆค่ะ ต่อไปแตงกวานะคะ ตัดหัวท้าย ปอกเปลือกค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมโถมาค่ะ นี่ของเราเป็นโถแก้วนะคะ แตงกวาที่หั่นไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แตงกวาลงไปให้หมดเลยนะคะ หลังจากใส่แตงกวาลงไปหมดแล้ว ต่อไปค่ะ มะนาว มะนาวที่เราฝานเอาไว้ เราก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมสะระแหน่มาค่ะ สะระแหน่นี่ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เตรียมมาประมาณสามสี่ก้าน เราเด็ดใบสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ที่เราล้างน้ำเสร็จแล้วเด็ดใส่ลงไปค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมน้ำเปล่าลงมา น้ำเปล่าที่ใส่ลงไปสองลิตรนะคะ ใส่ลงไปสองลิตร ถ้าใครไม่มีจำนวนลิตรตวงก็ตวงเป็นแก้ว ถ้าตวงเป็นแก้วก็ทั้งหมดแปดแก้วนะคะ อ่า ของเรานี่สองลิตรพอดีเลยนะคะ หลังจากเติมน้ำลงไปสองลิตรเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาเสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ ลักษณะของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สะระแหน่หลังจากใส่น้ำแล้วสะระแหน่จะลอยด้านบน มะนาวแตงกวาจะจมอยู่ด้านล่าง เอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้หนึ่งคืนค่ะ
อันนี้หลังจากเราแช่ตู้เย็นไปหนึ่งคืนนะคะ แตงกวามะนาวมันก็จะลอยเหนือน้ำขึ้นมาแบบนี้นะคะ กระจายทั่วเลยนะคะ หลังจากได้มาอย่างนี้เสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะดื่มนะคะ เราก็ควรจะใช้ช้อนคนนะคะ คนให้ น้ำข้างในนะคะ คือน้ำมะนาว น้ำแตงกวา แล้วก็สะระแหน่นั้นกระจายกระจายนะคะ หลังจากคนเสร็จแล้วเราก็เทใส่แก้วค่ะ เทใส่แก้วทานได้เลยนะคะ เวลาทานนะคะ เราจะ แนะนำวิธีการทานนะคะ การทานให้ดื่มนะคะ ก่อนอาหารมื้อเช้า และก็ก่อนนอน ก่อนอาหารมื้อเช้านี่ดื่มก่อนอาหารเช้า สามสิบ นาทีนะคะ ส่วนก่อนนอน ก่อนนอน ก่อนที่เราจะนอนนะคะ สามสิบ นาทีเราก็ดื่ม ดื่มเสร็จแล้วเราก็นอนนะคะ สูตรนี้มันจะช่วยให้คุณขับถ่ายได้ดีมากเลยค่ะ ของเสียที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ จะถูกขับถ่ายออกมา หน้าท้องของคุณก็จะแบนแฟบนะคะแล้วที่สำคัญทานง่ายไม่เหม็นเขียวรสชาติอร่อยค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราทานติดต่อกันอย่างน้อยเจ็ดวัน รับรองเห็นผลแน่นอน สูตรนี้ดีทำง่าย แช่ตู้เย็นเอาไว้ทานชื่นใจเหมือนกับเราทานน้ำธรรมดา แต่มันจะหอมแตงกวาหอมมะนาวนะคะ และที่สำคัญก็หอมใบสะระแหน่ด้วยค่ะ ทำให้ลมหายใจของเราสดชื่นนะคะ สูตรนี้ดีมากๆทำง่ายไปทำทานกันเลยค่ะ รับรองหุ่นสวยเฟิร์มแน่นอนค่ะ